แต่ที่อื่นฝนตกนะไปด้วย
ฝนบ้านใครตกบ้างเม้นมา
กรุงเทพพระนามทั่วคุณ
ฝนบ้านใครตกบ้างเม้นมา
เขามี เรามีข้าวไหมนะ
อะไรวันนี้บอก
ข้าวเย็น
สั่งเขาดิ100 กว่ากล่อง ข้าวกล่องข้าวใจ พี่น้อง
ขอบังค่าข้าวหน่อยครับ
วันนี้เดินทางไปที่อำเภอ คูเมือง งานเมื่อนี้บอสบิ๊กจัดเองนะพี่น้อง งานวันนี้จัดเอง เมื่อนี้บ่ได้ไปงานเจ้าภาพคืองานเก็บบัตรเอง เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้อยู่กับมาซื้อน้ำกาแฟพี่น้องเอ้ามันมีบอทอซ้อนกันอย่างนี้เลย มาซื้อกาแฟ ตั้งกล่องก่อน สวัสดีนะครับ คือวันนี้เราเป็นงานของเราเองเนาะถ้าฝนตกจะมีคนเยอะไหม เพราะเราเก็บบัตรเอง แต่ถ้าไม่ตกก็จะสาธุเด้อหลวงปู่ คือวันนี้ตามจริงในคิวอ่ะมันเป็นวันเดินทางหนึ่งวันเพราะว่าพรุ่งนี้อยู่กรุงเทพเนาะ ผมก็เลย ตัดสินใจ เอาไปลงอยู่ที่อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ แต่ว่าในคิวในแผนคิวอ่ะคือ เราจะเดินทางไปกรุงเทพพรุ่งนี้มีงานกรุงเทพ เอ้า แม่เล่าชุด เชฟเหรอ
ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวแม่มาซื้อไงบอลเริ่มไรเที่ยงไงเดี๋ยว
คือแบน
10 โมงแม่ก็จะออกไป
แอดมินไปซื้อ
วินมอไซค์แป๊บเดียวเอง
เมื่อเนี่ยเขาจะไปฟิวเจอร์อยู่
เท่าไหร่ เออเดี๋ยวโทรบอก
เขาจะไปซื้อกันพวกกัน
พี่ปอนใช่ไหม
ของ แมน วันนี้ไม่งานเราเองนะครับไม่รู้ว่าทางอำเภอคูเมืองตกไหม เพราะว่าตอนนี้กำลังจะเดินทางไปคูเมืองบุรีรัมย์
ไอ้ เมืองเขาบอกว่าตก
เหรอ มีอย่าตกเด้องานขออีกพี่น้อง300,000พอดีจากงานมื้อนี้ ขอให้หมานเด้อบ่หมานนอกบ่หมานหนางานกับให้หมานในกลุ่ม ก็ต้องซื้อซอยกันล่ะพี่น้องว้ามื้อนี้วะ แล้วไปล่ะพี่น้อง มื้อนี้งานเจ้าของเองดิ จัดขึ้นเองล้อมสังกะสีเอง อำเภอคูเมืองตำบล อย่างแม่หินเหล็กไฟ ตำบลหินเหล็กไฟ ชื่อนี้คุ้นๆ บ้านไหนบอก พี่เรียกคาเฟ่คือด่วนเธอ
อุ้ย ฟินแลนด์สาขาไหน
สาขา มื่อนี้มารับคนบัตรขายบัตรพี่น้องมื่อนี้มารับเจเพ่น ไปเล่นตำบลหินเหล็กไฟนะที่เราเล่นนี่
อ่ะตำบลหินเหล็กไฟเคยก็อ่านอยู่ไม่ใช่บ้านหินเหล็กไฟนะคะ
ใช่ แอดมินเพนวันนี้ให้ลางานจากฟินขับเราจะให้ไปขายบัตรขายตั๋วอยู่ตู้ทางเข้างาน
เกิดมาไม่เคยไปจังหวัดบุรีรัมย์เลย
จริงเหรอ
เกิดมา
บ้านเกิดมา 60 ปีมันไม่เคยไป
จะ 40 อุ้ย60 ปี
อันนี้โฉมหน้าของแอดมินที่จะขายตั๋วอยู่หน้างาน
ไม่เคยไปเลย
ฝนตกบ่หลับจะได้มีคนมาเบิ่งห้องมาดูนี่
บอ บันหินเหล็กไฟเสือโหลดแข็ง
เขาได้บอกว่าเขาได้บอกว่ามื้อนี้ค่ะแม่นหน้างานฝนตก
โอ้โห
ยางหน่อยเขาก็มีกลุ่มปิดซอยเขาอยู่
ใช่ค่ะ
จัก 2,000 ใบห้องทองเขาบ่ได้หิวเขา
เอ อใช่ค่ะรอดค่ะ
เพราะเราได้กินข้าว
เราไม่อยากหิวข้าว
ไปพี่น้องไปหนางานตกนิดๆค่ะตอนนี้บุรีรัมย์
งานเห็นบ่ล่ะ
ตกมาโหลดตอนนี้น่ะ4 ทุ่มผมน่าจะเลย
อุตส่าห์จัดงานเองฝนจะตกนะ
2 ทุ่ม2 ทุ่มมาเจอกันนะคะ มาหาอีหลาเด้อ
ถ้าฝน มาหาอีหลานมาหาน้องเพชรแน่
<laughs> มาหาอีหลาเด้อ
มื่อนี้ให้น้ำตาลเฝ้าฟินขับเฝ้าผับ
ใช่ค่ะ
อุ้ย
อุ้ย เพิ่นยันบริกาแฟสวัสดีค่ะบอสผู้เรียน
เข้ากาแฟพี่น้อง
คนละจังหวัดจ้าสันเอียง สวัสดีค่ะสวัสดี2004นะคะ ป้าเทือแรกเด้อพี่น้องข่อยมาจังหวัดบุรีรัมย์เกิดมาเขาบ่เคยมาจ้าเทือ
ซื้อกาแฟพี่น้องกับใส่แก้วแต่ว่ามันคือยังไงหลายคนกับคนธรรมดาว่าหรือ
หืม เป็นหยัง
เรื่องกับสำคัญ
โอ้ยแก้วเจ้ามันยาว
โอเค ผมจะปัจจุบันยาวกันใส่แก้วอะไร
ซ้ำกันนั่นล่ะ เพิ่นใส่น้ำแข็งตามแก้ว
โอ้ยแก้วแล้วเหรอเป็นมาจากเกาหลีคุณเนาะ
เออ
โอเมนมันคือเดือดหลายคนธรรมดากันดอก
แม่นเพิ่นเอาน้ำแข็งใส่หลาย
มันคือมือเถงบอยาวะ
เอจ้า
ใช่ ก็มันก็เลยเป็นระดับโลก
ก็เลยดังไง
แล้วเตี้ยหน่อยของเตี้ยหน่อยของ
เป็นหยัง
มันนัตตี้อยู่นี่
ฮะ
แก้วไม่เย็นนะพี่น้อง
ไม่ใช่เพราะเราเชื่อ
เจ๊พอ
อุ้ย
จ้า เกือบหลับ แม่ไหนกล้องแม่ไหน
หนึ่งสองสาม
อะไรครับอะไรครับ
เอาได้หลายภาพได้หลายมุมนะตี
แม่เอาหลายๆภาพได้ไปอย่างแม่ นอนลงเบิ้ง
แม่กระสู้นิวนะแม่
อะไร
เดี๋ยวหยุดค่ะตอนเย็น
ยังอยู่ไม่หรอ
ยังอยู่
แม่ได้อยู่
แค่ถึงไง ได้ยัง
ไอ้แม่
ไหน
งามบอ ขอเบิ่งคำแน่ คือเป็นตาขี้
เอาเลยชาไทย เหลือแก้วนึงนะ
นัตตี
อะไร ใบโย วันนี้งานบอบบิ๊กเองจัดเอง เอ๊ะแม่ขอเตือน